สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ โชตินอก รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองห้า คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสกับอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่น่าสนใจของชาวญี่ปุ่น นั่นก็คือพิธีชงชา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ซะโด นั่นเองค่ะ พิธีชงชาเป็นวิถีแห่งชาของชาวญี่ปุ่น ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นพิธีกรรมที่ทรงคุณค่า หยั่งรากลึกลงในศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน จุดมุ่งหมายสูงสุดของซะโดนั่นก็คือ การแสดงออกถึงความงามในการต้อนรับผู้มาเยือน การชื่นชมคุณค่าและความงามของสิ่งต่างๆรอบตัว และมิตรภาพระหว่างเจ้าบ้านและแขกผู้มาเยือน สิ่งที่จะกล่าวถึงเกี่ยวกับพิธีชงชาก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ ประวัติความเป็นมา อุปกรณ์พื้นฐานสำหรับพิธีชงชา ลำดับในพิธีชงชา และมารยาทของพิธีชงชา ต่อมาเรามาดูในส่วนของประวัติความเป็นมาของพิธีชงชากันค่ะ การดื่มชาเป็นวัฒนธรรมจากประเทศจีนที่เผยแพร่เข้ามาในญี่ปุ่น โดยพระสงฆ์เป็นผู้มีบทบาทสำคัญแล้วนำมาดัดแปลงให้เข้ากับวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น ในอดีตการดื่มชาเป็นที่นิยมกันในหมู่นักรบ ขุนนาง ตลอดจนพ่อค้าชาวเมืองที่ร่ำรวยเท่านั้น แต่ต่อมาท่านเซนโนะริคิวได้ทำให้พิธีชงชากลายเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และมีแบบแผนอย่างในปัจจุบัน โดยตัดรูปแบบการเลี้ยงชาที่ฟุ่มเฟือยออกไป เน้นความเรียบง่าย จริงใจ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติด้วยจิตใจที่สงบและบริสุทธิ์ ต่อมามาดูในส่วนของอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับพิธีชงชา จะประกอบไปด้วยดังนี้ คามะ กาน้ำสำหรับใช้ต้มน้ำใส่ชา นัตสึเมะ โถสำหรับใส่ผงชามัทฉะ ชาอิเระ โถใส่ชา ชาชาคุ ช้อนตักผงชามีลักษณะยาว ปลายแหลมเล็กทำจากไม้ไผ่ ชะเซ็น อุปกรณ์สำหรับคนชาทำจากไม้ไผ่ ชะวัง ถ้วยชาขนาดใหญ่ ชะคิง ผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดถ้วยชา ฮิชาคุ กระบวยสำหรับตักน้ำชงชา โคอิชะ ชารสเข้ม และอุสุชะ ชารสอ่อน ต่อมาจะเป็นในส่วนของลำดับในพิธีชงชา หนึ่ง เสิร์ฟขนมและทานขนมให้หมดก่อนเริ่มเสิร์ฟชา สอง ผู้ชงชาใช้ช้อนตักผงชาหรือชาชาคุ ตักชาจากโถใส่ลงในถ้วยชา สาม ผู้ชงชาใช้กระบวยตักน้ำหรือฮิชาคุตักน้ำร้อนใส่ถ้วยชา สี่ ผู้ชงชาใช้อุปกรณ์สำหรับคนชาหรือชะเซนคนชาให้เข้ากันจนชาแตกฟอง ห้า ผู้ดื่มชายกเว้นยกถ้วยชาขึ้นมาด้วยมือขวา แล้ววางลงบนฝ่ามือซ้าย หก หมุนถ้วยชาตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้ส่วนหน้าของถ้วยชาที่มีลวดลายหันออกด้านที่ผู้อื่นมองเห็น แล้วค่อยดื่มด่ำกับชา เจ็ด หลังจากดื่มชาแล้ว เช็ดขอบถ้วยตรงบริเวณที่ดื่ม แล้วหมุนถ้วยชาทวนเข็มนาฬิกาสามครั้ง แปด วางถ้วยชาลงที่เดิมพร้อมคำนับเพื่อเป็นการขอบคุณ ในส่วนของมารยาทของพิธีชงชา หนึ่ง คือ โอซากินิ โดยส่วนใหญ่ฝั่งที่เป็นฝ่ายรับน้ำชา จะมีคำพูดที่ใช้คือ โอซากินิ หมายความว่า ขออนุญาตทานก่อนนะคะ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียมารยาทกับคนที่นั่งร่วมโต๊ะด้วย การกล่าวถือเป็นมารยาทที่สำคัญมากสำหรับพิธี สอง ห้ามดื่มชาด้านหน้าของถ้วยชา หลังจากที่ได้รับน้ำชา ต้องระวังอย่าดื่มน้ำชาจากด้านหน้าของถ้วยชา เพราะถ้วยชาจะถูกส่งผ่านมาให้ โดยจะหันด้านหน้าถ้วยชามาทางด้านผู้รับ ส่วนฝั่งผู้รับจะชื่นชมความงามของลายถ้วยน้ำชา ดังนั้นถือเป็นมารยาทที่ต้องไม่ทำให้ด้านหน้าของถ้วยชาเปื้อน ขอขอบคุณข้อมูลจากเรียนรู้ความรู้พื้นฐานของซะโด พิธีชงชาญี่ปุ่น และสถานที่เปิดประสบการณ์ซะโด องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น สัมผัสศิลปะและวัฒนธรรมด้วยพิธีชงชาแบบญี่ปุ่น